กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องพี่น้อง เขยยโสธรคนใหม่นั่นเองพี่น้อง ทาง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะได้พูดถึงเรื่องนี้กันหลังจากที่ทางป้าแจ๋วได้โพสต์ถึงพระเอกซัน แล้วก็ทางแพรวพราวไว้แบบนี้พี่น้อง อ่า ทางป้าแจ๋วเพิ่นกะได้โพสต์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ สวยหล่อน้องสาวแล้วก็น้องเขยว่าซั่นว่าแล้วก็มีอ่าสติกเกอร์หัวใจเนาะพี่น้องเนาะทำเอาทาง เอฟ ซี เข้ามาพูดถึงเรื่องดังกล่าวทันที บอกว่าไหนป้าบอกว่าจะบล็อกพ่อของเขาไงตอนที่มีจิ้นกับผู้หญิงคนใหม่นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นเนาะพี่น้องเนาะว่าพอตอนที่น้องสาวตัวเองทำบ้าง ชอบใจน้องเขยใหม่ทันทีเลยนะว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็มีประเด็นตรงที่ว่าอ่าในนามที่ตนเป็นพี่สาวแล้วเปรียบเสมือนเป็นแม่ของแพรวพราวก็ว่าได้ว่าซั่นว่า เป็นหยังคือบ่บอกบ่เตือนน้องแน่เบิ่งคนบ่ออกบอกว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วบางคนบางท่านก็บอกว่า ขนาดตาก้านแกยังมองออกเลยว่าซั่นว่า แต่พี่สาวทำไมให้ท้ายน้องสาวจังเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเป็นในส่วนของประเด็นพูดถึงเรื่องดังกล่าว บอกว่าในส่วนของทางป้าแจ๋วเนี่ยมีความภาคภูมิใจมากเลยว่าซั่นว่า ในการที่มีน้องเขยคนใหม่ว่าซั่นว่าพี่น้องบอกว่าทางพี่สาวคงจะปลื้มน้องเขยคนนี้มากว่าซั่นว่าพี่น้องบอกว่าทางป้าแจ๋วนี่คือแบบว่าคือสิปลื้มคือสิพอใจหลายประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ในส่วนของทาง เอฟ ซี บางคนบางท่านเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าอ่าเขยใหม่ยโสธรคนนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้วว่าซั่นว่า ว่าในส่วนของทางป้าแจ๋วนี่ เขาสิปลื้มหรือเขาสิโพสต์แสดงความยินดีหรือจังใดมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะถึงกับลั่นคำนี้บอกว่า หรือว่าข้างในเขาจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ทำเป็นว่าปลื้มหรือชอบเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าครอบครัวสุขสันต์หรือเปล่าว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคนก็บอกว่าทางป้าแจ๋วเขาอายุขนาดนี้แล้ว เขาก็สิบ่ฮู้อยู่บ่ว่าทางผู้ชายเนี่ย ทางน้องเขยคนใหม่ที่เข้ามาหาน้องสาวเนี่ย มันต้องมีอะไรแอบแฝงไหม เพิ่นต้องคิดแน่ล่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ในส่วนของทางด้าน เอฟ ซี ของทางป้าแจ๋วแล้วก็ทางคุณแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เข้ามาดีใจเพิ่นก็บอกว่าแคปชั่นป้าแจ๋วใจฟูเวอร์ว่าซั่นว่า ไม่ค่อยเห็นป้าโพสต์อะไรแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นก็บอกว่าทางอ่าแพรวพราวกับป้าแจ๋วนี่เขาเป็นน้องเป็นเอื้อยกันที่ฮักกันอีหลี เอื้อยก็เข้าใจน้องน้องก็เข้าใจเอื้อย บอกว่าในส่วนของครอบครัวใหม่ เขยคนใหม่ เขยยโสธรคนใหม่ เหมาะสมที่สุดแล้วว่าซั่นว่าที่จะมาเป็นน้องเขยป้าแจ๋วว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะก็มีทั้งในส่วนของอ่าคนที่เพิ่นคิดว่าก่อนหน้านี้มีแต่สิบล็อกพ่อของหลานประมาณนี้พี่น้อง บอกว่าในส่วนของตอนนี้ทำไมสนับสนุนทางน้องสาวตัวเองว่าซั่นว่าไม่เพียงแค่เรื่องบล็อกเท่านั้นแต่กลับสนับสนุนโพสต์ภาพในส่วนของชายคนใหม่ของน้องสาวตัวเองเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นพูดถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันจังใดในเรื่องนี้เนาะพี่น้องกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า